อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนใหม่นะครับ
ขอขัดจังหวะด้วยเรื่องราวในตอนที่แล้ว เทพแห่งเกมมิคาโดะยูกะได้เริ่มเล่นการ์ดเกมบัดดี้ไฟท์บัดดี้ก็คือเทพแห่งการต่อสู้กาแกนทัวดราก้อน และในการต่อสู้ครั้งแรก ยูกะที่ใช้งาน จี อี โว สำเร็จ สามารถคว้าชัยเหนือริวเอนจิทาสุคุมาได้ด้วยท่าไม้ตายที่ชื่อ ชินกาแกนทัวพันนิเชอร์
ผู้ชนะฉันเอง นี่ห้องนั่งเล่นนะ ทุกคนจะมากินข้าวแล้วก็นั่งเล่นกันที่นี่แหละ
ทำอะไรนะครับพี่
อ๋อกำลังพากาก้าดูบ้านของเรานะ
อืมเพราะว่าจากนี้ไปข้าจะใช้ชีวิตอยู่กับยูกะที่นี่นี่แหละ
ก็ดีใจที่ได้บัดดี้อะนะแต่ไม่คิดว่าจะมาอยู่กันที่บ้านเลย นึกอะไรเจ๋งๆออกแล้ว มาช่วยกันหน่อยสิ
ฮะให้ช่วยเหรอนี่จะทำอะไรเนี่ย
เจ้าเทพแห่งเกมนึกเกมเจ๋งๆออกอีกแล้วสินะ
ตอนศึกมิตรภาพยูกะปะทะรันมะ
ถ้างั้นก็มาเริ่มกันเลย
เฮ้ย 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 เฮ้ยลูกสุดท้ายแล้ว สำเร็จ
อะไรของพวกเจ้าเนี่ยจะบ้าหรือไงสนุกนักเหรอ
รันรันโร
โอ้
ห้ามเอาของกินมาปาเล่นนะ
สมน้ำหน้า
ดังนั้นแอปเปิลที่ใช้ในคลิป
เลยต้องลงไปอยู่ในท้องพวกเรา
อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไป
นี่คืออาหารเย็นของวันนี้เหรอ
ทาโกยากิฝีมือคุณแม่อร่อยที่สุดในโลกแล้ว
สูตรลับตระกูลมิคาโดะตกทอดมาตั้งแต่ยุคคุณยายทวดเอาเชิญเลย
โฆษณาขนาดนี้เขาไม่เกรงใจแล้วนะงอม
เอาไม่อร่อยเหรอ
ว้าว
เออ
ยอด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 
ฮะ เออ
โอ้ยกินของพวกเราเกลี้ยงเลยอะ
แย่แล้วอร่อยมากซะจนลืมตัวไปเลยลืมเก๊กไปหมดเลยเรา
เดี๋ยวทำเพิ่มได้จ้าไม่ต้องคิดมากขนาดนั้นก็ได้แล้วนะ
เสียใจเฮ้ยพูดจริงเหรองั้นก็ขออีกเยอะๆเลยนะไม่เกรงใจแล้วนะ
ยูกะช่วยแม่ยกที่นอนของกาก้าหน่อยสิจ๊ะ
ปูเสร็จแล้วมาสู้กันหน่อยไหม
ก็ดีนะที่จริงฉันอยากสู้จนทนไม่ไหวแล้วเนี่ยฮะ เดี๋ยวนะ แล้วหนามที่หลังนั่นเวลานอนจะไม่ทำให้เจ็บหลังงั้นเหรอ
เจ้าไม่ต้องห่วงหรอก ลองจับดู
โหนุ่มชะมัด
โหสะดวกใช้จังแฮะ
อ่างน้ำพร้อมแล้วนะ
กาก้านายแช่ก่อนได้เลย
อ่างน้ำเหรอให้แช่ก่อนเหรอ นี่เจ้าพูดเรื่องอะไรเนี่ย นี่คือสิ่งที่มนุษย์เรียกว่าอ่างน้ำสินะ โอ้ยสวรรค์บนดินแท้
เอ้า บัดดี้ของนายล่ะ
นายก็อย่าย้ำเรื่องนั้นสิ
เหรอ
เออเหลือสองซองเอง นายเลือกซองหนึ่งสิ
เอาซองนี้
ไม่ลังเลเลยฮะงั้นฉันต้องซองนี้แล้ว
ถ้าตอนนั้นเราเลือกอีกซองตอนนี้กาก้าคงเป็นบัดดี้ของรันมะไปแล้วสินะ
นึกออกแล้ว ถ้าเกิดฉันชนะขึ้นมา นายต้องยกกาก้าให้ฉันดีไหมเล่าฮะ
เฮ้
<laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่นอย่าจริงจังนักสิ หมัดแดงเพลิงดราก้อนเบลสโจมตี fighter สาม damage
เอ้ยแพ้จนได้
เทพแห่งเกมก็แพ้เป็นเหมือนกันสินะเพราะว่าฉันเล่นบัดดี้ไฟท์มาก่อนไงกระดูกมันคนละเบอร์นะ เมื่อกี้ถ้าไม่พูดว่าล้อเล่นก็ดีสิ
เฮ้
เออเออเปล่าไม่มีอะไร
รันมาคุงสองทุ่มแล้วนะไม่รีบกลับบ้านเหรอจ๊ะ
เอ๊ะสองทุ่มแล้วเหรอจริงด้วยพรุ่งนี้ตอนพักเที่ยงไปสู้กันที่สนามของโรงเรียนนะ
อ๋อ
ไปก่อนนะครับคุณนะ
ระวังตัวด้วยนะจ๊ะ
โธ่ดันตื่นสายซะได้
รันมะไม่ใช่คนบ้านนี้นี่แล้วทำไมถึงได้มากินข้าวที่นี่ตั้งสองมื้อล่ะ
พ่อแม่ของรันม้างานยุ่งก็เลยไม่มีเวลาทำกับข้าวนะ
อืม อืม
มาทานข้าวที่นี่น่ะง่ายกว่า
จริงด้วยวันนี้กาก้าต้องไปโรงเรียนนะ
การไปโรงเรียนเขาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างช่วยบอกหน่อยสิ
ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษหรอกนะ
ฉันกับยูกะเจอกันตอนเข้าปหนึ่งโน่นเลยอ่ะ พอเจอกันปุ๊บก็รู้สึกถูกชะตา
เล่นอะไรด้วยกันตั้งหลายอย่าง
เหมือนผมมีพี่ชายสองคนเลยล่ะ สนุกมาก
ได้ยินแล้วน้ำตาจะไหล
ที่นี่นะก็คือโรงเรียนไอโบกาคุเอ็นของพวกเรา
โรงเรียนนี้ขึ้นชื่อเรื่องบัดดี้ไฟท์มากเลยนะมี fighter เก่งๆอยู่เยอะแยะไปหมดเลยล่ะ
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ
ใช่แล้วเป็นโรงเรียนเก่าของพ่อยูกะที่ตอนนี้อยู่อเมริกาด้วย
พ่อบอกว่าถึงไม่เล่นบัดดี้ไฟท์ก็มาเรียนที่นี่ได้นะหรือถ้าเล่นก็ยิ่งดีก็เลยเลือกเรียนที่นี่นะ ที่ผ่านมาไม่เคยสังเกตเลยพวกนักเรียนที่มี monster อยู่ด้วยเนี่ยเป็น fighter สินะ
สังเกตช้าไปแล้วนั่นนาย
งั้นผมไปก่อนนะ
ตอนบ่ายกลับเองได้แน่นะ
สบายมากนะ ผมอยู่ป สามแล้วนะ
พวกปสามนี่ดีจังเรียนแค่ครึ่งวันไม่เหมือนปหกอย่างเราอะ น่าจะตอนอายุเท่าฮารุละมั้งที่ฉันเริ่มเล่นบัดดี้ไฟท์
นายเป็นบัดดี้ไฟเตอร์มานานขนาดนั้นเลยเหรอ รันมาฉันมีเรื่องโอ้ เฮ้ยมาไงล่ะเนี่ย
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า ยายหนีไปได้ โอ้ยอะไรเนี่ยหยุดนะโอ้โอ้ยหยุดเด็กพวกนี้นี่เฮ้ยทำแบบนี้ก็ต้อง เป็นไงกลัวแล้วสิท่า เอา เฮ้ยเฮ้ยโอ้แบบนี้คงต้องขอตัวแล้วนะ
เสียงดังโวยวายอะไรกันอยู่ได้
ในกรณีที่แผนภาพออกมาเป็นสมมาตรตามแนวแกนเส้นตรง เอ บี ซี ดี อี เอฟ ไอ เจ จะตัดกันเป็นมุมฉาก
คุยไปตรงๆ น่าจะดีกว่าแฮะ
พักเที่ยงแล้วจ้า
รันรันโบร
รันรันโบร และในรันกาชนะวันนี้ จะเป็นการดวลกันของพวกเราสองคน ต่อให้เป็นเพื่อนก็ไม่ออมมือให้หรอก
สุดท้ายแล้วก็ยังไม่ได้พูด
ทั้งสองคนพยายามเข้า
เอาละนายลูมิไนซ์ก่อนเลย
หยุดประเดี๋ยวก่อนผมคือ ยู เอฟ โอ ทาโกคิจิวับสามเร็จจู
เอออีอีออน
เฮ้รู้จักด้วยเหรอ
ยิ่งกว่ารู้จักอีกลูกพี่ลูกน้องฉันเอง
ถูกต้องนะคะ สัญชัยผู้ทอประกายงดงามแห่งวงการบัดดี้ไฟ นานานะอีออนค่ะ เป็นลูกพี่ลูกน้องของนักสู้ยูกะเองค่ะ ยูกะจัง ยินดีด้วยนะที่เข้าวงการแล้ว
เออเออเออ
อีออนจังเขาทุ่มเทชีวิตให้การพากย์บัดดี้ไฟท์นะ
แนะนำตัวแค่พอหอมปากหอมคอ เชิญทั้งคู่สู้กันได้เลยค่ะ ลูมินัสนี่แหละจู
กองทัพมังกรที่มีพลังแห่งเทพที่ปีกลงมาแล้ว ลูมิไนซ์ มังกรขั้นเทพ
ทะลวงให้ทะลุด้วยหมัดแดงเพลิง ลูมิไนซ์ คริมสันเอสโพชั่น
บัดดี้ไฟ
Raise the flag
Raise the flag
Dragon World
Dragon World
กาแกนทัวดราก้อน
เป็นอะไรไป ตอนนี้จิตใจของยูกะกำลังสับสน หวังว่าจะไม่กระทบต่อการต่อสู้นะ
หาซื้อการ์ดบัดดี้ไฟท์ได้ที่ร้านการ์ดชั้นนำ ร้านนายอิน ซี เอ็ด Book บี ทู เอส เซเว่น อีเลฟเว่น สาขาที่ร่วมรายการ หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ คิสแอนด์ขาย ดอท คอม
เข้ามาเลยยูกะ
Draw Charge and draw เอาการ์ดหนึ่งใบจาก deck เข้า soul เอากาเบิร์ดไปช่องกลาง
มาแล้วเบิร์ดขออีกรอบมาแล้วเบิร์ด
โจมตีรันมะเลย
ลุยเลยนะเบิร์ด
โอ้ย
ต่อไปเป็น turn ของรันมะจู
Draw Charge and draw สวมใส่ หมัดแดงเพลิงดราก้อนเบลส ขอนักสู้กำปั้นเพลิงกันนักเข้าดราก้อนไปช่องซ้าย
จะซัดให้คว่ำเลย
ขอนักสู้กำปั้นเพลิง เบิร์นกัสดราก้อนไปช่องขวา
มาแล้วเครื่องร้อนพร้อมลุย
เบิร์นกัสโจมตีกาเบิร์ด
พลังวัยรุ่น
โอ้
ยังรอดอยู่ได้เพราะ soul guard ค่ะ
กันนักเข้าจัดการต่อ
จัดไปกลายเป็นนกย่างไปซะโอ้เตรียมแล้ว
Penetrate skill ที่ทำ damage ใส่ fighter เมื่อทำลาย monster ในช่องกลาง นี่ละ Penetrate จำเอาไว้ด้วย จบ turn ของฉันแค่นี้
นักสู้รันมะประสบการณ์เหลือล้น ใช้ penetrate ของ monster กับการโจมตีด้วย item ทำให้พลังชีวิตของอีกฝ่ายเหลือเพียงครึ่งเดียวในชั่วพริบตาค่ะ
Draw Charge and draw สวมใส่ ดาบมังกรเทพกาเบลด เอาการด็อกไปช่องขวา
เรียกฉันสินะไว้ใจได้เลยด็อก
กาแคทนายไปช่องซ้าย
โอ้เงี้ยวพร้อมลุยแล้วแคทนักสู้ยูกะสวมใส่ item และมี monster พร้อมโจมตีค่ะ
Move เบิร์นกัสมาช่องกลาง
นักสู้รันมะใช้การ move เพื่อป้องกันช่องกลางไม่เสียของจริงๆค่ะ
skill move น่าใช้แบบนี้นายอย่าลืมล่ะ
อ๋อจะจำเอาไว้ กาแคทโจมตีเบิร์นกัส
โจ๋ ไรดราก้อนดิเคาน์เตอร์
ขอโทษนะด็อก
ได้ไงอะ
การโจมตีของนักสู้ยูกะล้มเหลวเพราะ Dragonic Counter ค่ะ
แถมกาด็อกยังโดนทำลายไปด้วยจู
ยังหรอกนะ
ไรโล่แห่งมังกรเขียว
เฮ้ย เฮ้ย จบ turn ของฉันแล้ว
นักสู้รันมาคอเบิร์นกัสที่กลับขึ้นมือไปช่องขวาตอนนี้พร้อมโจมตีอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ
เบิร์ดกัสโจมตี fighter ต่อด้วยกันนักเข้า จบกันแค่นี้แล้วนะ
ดราก้อนเบลดมีสาม critical จะรู้ผลกันตรงนี้เลยไหม
ไร โล่แห่งมังกรฟ้า
โอ้โห ป้องกันสำเร็จนักสู้ยูกะรอดจากการโจมตีครั้งนี้ค่ะแต่นักสู้ยูกะเหลือพลังชีวิตหน่อยเดียวความพ่ายแพ้ฉันแจ่มแจ้งแดงแจ๋เหลือเกิน
ไม่เหมือนตอนสู้กับทาสุคุวันนี้หัวใจเจ้ามีแต่ความสับสน
เอ๊ะ
แล้วมันเพราะอะไรกัน
หรือว่านายจะ คิดมากเรื่องที่หยิบซองที่มีกาก้าไป ใช่ไหมนะ
เออ
<laughs> ใช่เรื่องนั้นจริงด้วย
นายรู้ได้ยังไงอ่ะ
ก็ต้องรู้อยู่แล้วเราเป็นเพื่อนกันนี่
สมมุติว่าเมื่อตอนนั้น ฉันให้นายเลือกซองก่อน ตอนนี้กาก้าอาจจะเป็น buddy ของนายไปแล้วก็ได้ พอคิดแบบนี้ ก็เหมือนตัวเองทำเรื่องไม่ดีลงไปเลย
ยูกะ จริงๆฉันก็แอบคิดว่าถ้าตัวเองเปิดเจอกาก้าก็คงดี ก็ฉันอยากได้ buddy นี่นา แต่ว่าไม่เป็นไรเลยสักวันฉันจะเอา monster ที่เก่งกว่ากาก้ามาเป็น buddy ของตัวเองให้ได้เลยล่ะ
รันมะ
<laughs>
เปิดใจอย่างไม่ปิดบัง สื่อความรู้สึกออกไปตรงๆ คำว่ามิตรภาพนี่ไม่เลวเลยจริงๆ
เอาละบุกเข้ามาให้เต็มที่
รู้อยู่แล้วนะถึง turn ของฉัน draw Charge and draw Buddy call กาแกนทัวร์ดราก้อนไปช่องขวา
ดาบของข้าเล่มนี้ไร้เทียมทาน
มาแล้ว บัดดี้สุดแกร่งของนักสู้ยูกะกาแกนทัวร์ดากอนลงสนามแบบอลังการ นักสู้รันมะ move เพื่อปิดทางในช่องกลางค่ะ
กาแคทโจมตีเบิร์นกัส
ช่องกลางของนักสู้รันมะเปิดแล้ว
ไรบ้าวาย
คราวนี้นักสู้รันมะใช้เวทมนต์หยุดการโจมตีจาก item
กาก้าโจมตี fighter เลย
ด้วยความยินดี
ไรโล่แห่งมังกรเขียว
Double attack
ไรโล่แห่งมังกรฟ้า
รุกรับกันขั้นเทพ นักสู้ยูกะรุกไม่หยุด ส่วนนักสู้รันมะก็ไม่ยอมถอย นี่เป็นศักดิ์ศรีของ fighter รุ่นพี่ค่ะ
ทางฉันมีทั้ง monster แล้วก็ item พอเข้า turn หน้าก็จะจัดการนายได้แน่นอน
มันจะจริงเหรอ
ขอขัดจังหวะเพื่ออธิบายสักครู่ ในการสู้เมื่อคืน ยูกะได้จดจำรูปแบบการต่อสู้ของรันมะได้หมดด้วยสัญชาตญาณและรู้ว่าถ้าจะโค่นรันมะจะต้องเดิมพันกับ จี อี โอ เท่านั้น
ถ้าจะโค่นฉันใน turn นี้ นายต้องมีกาแกนทัวดราก้อน Blast Mode กับชินกาแกนทัวพันนิเชอร์บนมือ นายน่ะ คงจะมีใบหนึ่งบนมืออยู่แล้วสิท่า ฉันขอเดาว่าใบนั้นคือ Blast Mode
รันมะวิเคราะห์ได้ถูกต้อง Blast Mode น่ะอยู่บนมือของยูกะตั้งแต่ต้นเกมแล้ว
ที่เหลือคือพันนิเชอร์ ถ้ามีบนมือ นายก็จะชนะ
ตอนนี้ยูกะมีชินกาแกนทัวพานิเชอร์บนมือหรือไม่
เอ้า มีหรือเปล่า
นักสู้ยูกะจะเปลี่ยนโหมดให้กาก้าแล้วค่ะ
กาแกทัวดราก้อนจีโวทำงาน เชนกาแกทัวดราก้อน Blast Mode
Blast Mode!
กาก้าโจมตี fighter เลย
ด้วยความยินดี เฮียข้าไม่ skill double attack ยูกะ final phase แล้ว
Final Phase ไรชินกาแกทัวพานิเชอร์ ไม้ตาย ชินกาแกนทัว พานิเชอร์
จบเกม ผู้ชนะมิคาโดะยูกะ
เทพแห่งเกมเนี่ย เทพจริงๆด้วย
ผู้ชนะฉันเอง
แข่งเกมเป็นฝ่ายชนะ
ยอดเยี่ยมมากยูกะ
พี่ยูกะพี่รันฟ้าเทพสุดๆทั้งคู่เล
มิคาโดะยูกะสินะ
อ้าย จู่ๆฝนก็ตกเฉยเลย
วันนี้
ฮะ
ฉันว่าฉันกลับบ้านดีกว่า วันนี้รู้สึกอยากอยู่คนเดียวนะ ไปละ เฮ้ย แพ้เขาจนได้ ยูกะเนี่ยเทพจริงๆด้วย
รันมา
เออ
รันมา ฉันกะจะเอาร่มมาให้แต่ฝนดันหยุดสักก่อนนะสิ
ก็สมเป็นนายดี
อ๋อเฮ้ยดูนั่นสิ
ฮะ ทิวทัศน์แบบนี้อย่างเทพเลยเนาะ
อ๋อ พวกเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปเลย
อ๋อ ขอสัญญาเลย
โฮชิโยมิสุบารุคืออัจฉริยะที่ถูกเรียกว่าเทพแห่งการเรียน เอ๊ะสุบารุก็เล่นบัดดี้ไฟท์ด้วยเหรอ ตอนต่อไปปะทะเดือดเทพแห่งเกมปะทะเทพแห่งการเรียนไปลุยกันกาก้าบัดดี้ไฟท์ รันรันโบร
รันรันโบ ทุกคนวันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำการ์ดสุดพิเศษตามเคย
การ์ดที่จะแนะนำวันนี้ก็คือนี่กาแกนทัวร์ดราก้อน monster size สองที่มี skill double attack กับ soul guard หลังกาก้าโจมตีเสร็จ สามารถให้ จี อี โว ทำงานได้ call กาก้าร่างไหนก็ได้บนมือทับลงมาโดยไม่ต้องจ่าย cost กาก้าที่ลงมาใหม่จะอยู่ในสภาพ stand ทำให้โจมตีต่อได้เลย
ระหว่างใช้กับไม่ใช้ จี อี โว พลังจะต่างกันสุดๆ เพราะฉะนั้นจุดสำคัญคือหาทางเอากาก้าที่มี จี อี โว กับกาก้าหมวดอื่นขึ้นมาไว้บนมือให้ได้
การ์ดวันนี้เป็นยังไงบ้าง ทุกคนลองใช้การ์ดนี้สร้างเป็น deck ที่สุดยอดกันดูแล้วกันนะ
ถ้างั้นก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไป
อย่าลืมติดตาม คลิปต่อไป